นั่นในสมัยของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่จะเอาวิชาควักกระเป๋าเออไปหาหลวงปู่มั่นนี่ไม่มีไม่มีดูต้องเข้าใจด้วยนะมีแต่วิชาควักกิเลสออกจากเปรตจากผีออกจากหูตาหูจมูกลิ้นกายใจ นั่นแหละ วิชาควักกิเลสเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นวิชาควักกระเป๋านี่พอเข้าวัดมันต้องควักกระเป๋านะลูกนะ นั่นแหละเดี๋ยวก็เจดีย์นะศาลายังไม่เสร็จนะเออเจดีย์นะก็ทำนั่นทำนี่โอ้ยแล้วก็พระใหญ่แล้วก็เปิดหูเปิดตาแกะหูแกะตาพระพุทธรูปเบิกพระนุ่มพระนี่ก็ว่ากันไปนี่ก็เครื่องรางของขลังเอานี่นะเออดูหน้าตาเศร้าหมองนี่นั่นมาขึ้นครูขึ้นใครนะว่าเออว่าว่านี่จะมารดน้ำมนต์แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้นี่เห็นไหมล่ะสุขภาพไม่ดีดูหน้าตานี่เศร้าหมองนี่เงินทองก็ขาดมือขาดนี่ใช่ไหมล่ะเขาว่างั้นนะทั้งที่เงินทองที่อยู่ในกระเป๋าก็สี่ห้าร้อยบาทนี่จะได้ไปซื้อกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เมียให้ผัวได้อยู่กินร่วมกันอย่างมีความสุขกลับเอามาทำบุญเสียหมด กลับบ้านก็ถูกด่ากันอีกทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นแหละวิชาควักกระเป๋า ในพระพุทธศาสนาทุกวันนี้ก็เต็มโลกเต็มสงสารนั่น เราก็เลยระลึกถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่วิชาควักกระเป๋าไม่มีมีแต่วิชาควักกิเลสนั่น เปรตผีนี่ออกจากจิตจากใจออกตาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจโอ้นะ แต่มันสมัยก่อนนี่โอ้ยได้บุญมากได้อานิสงส์มากนะลูกนะ นี่ก็เรียกวิชาวิชาใหม่ทุกวันนี้นะในพระพุทธศาสนาเป็นวิชาควักกระเป๋าไม่ใช่วิชาควักกิเลส มาเพื่อละเพื่อวางกลับมาเพื่อสั่งสมความกิเลสเดี๋ยวก็เอานั่นเดี๋ยวก็เอานี่ไม่พอเออครูบาอาจารย์นี่ออกรถใหม่นะเออรถตู้ใหม่อย่างดีราคาตั้งหลายล้านเออ เออหรือว่ารถนุ่นปกอันผูกอันผาดนุ่นราคาตั้งหลายล้านเนี่ยช่วยกันหน่อยนะลูกหลานนะคนละไม้คนละมือก็จะว่า <laughs> โอ้สารพัดนั่นแหละวิชาควักกระเป๋าสมัยใหม่เป็นอย่างนั้น สมัยหลวงปู่มั่นภูริโตนี่มีแต่วิชาควักกิเลสไงที่พูดให้ฟังนี่ นั่นใครไปก็สอนเรื่องการประหัตประหารกิเลสเปรตผีโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ และเรื่องกาม ในเรื่องกามเรื่องการทะเยอทะยานอยากหาวิธีการที่จะออกจากสิ่งนี้ นั่นแม้แต่ สมัยที่เออในแม้แต่ที่เป็นเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มั่นภูริโตนี่ก็เสมอกันโดยธรรมนะ ก็เหมือน พระอาจารย์สารที่สอนหลวงปู่พรหมจิรปุญโญนี่นะเห็นไหมล่ะอีกเจ้าหนึ่งนี่ก็ เป็นวิชาเป็นวิชาควักกิเลสใช่ไหมล่ะพระเรานี่เป็นวิชาควักกิเลสไปไหนก็ควักกิเลสออกควักกิเลสออกจากตาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละบาศกผู้กำลังที่จะเริ่มควักกิเลสเข้าไปที่หลวงปู่พรหมจิรปุญโญอย่างนั้นนะเออเมื่อไม่ได้ไปปั๊บเลยไม่ได้ไปถามหาที่ว่าเครื่องรางของขลังเออหรือจะบอกว่าไปบูชมบูชาเช่าเครื่องรางของขลังเหมือนสมัยปัจจุบันนะลูกนะ ทุกวันนี้ก็เข้าวัดต้องวิชาควักกระเป๋าละต้องเตรียมไปละเอออย่างต่ำเป็นหมื่นละ นี่ก็ค่านั้นค่านี้บ้างเออแล้วก็เอานี่แล้วก็สร้างนี่ช่วยครูบาอาจารย์บ้าง แล้วก็เอาอะไรล่ะเอาเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ จากรุ่นที่ขายไม่มีราคาพอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไปว่าไอ้ออกประกาศกันหน่อยเออ ไม่ว่า รุ่นนี้มันเคยเท่าไหร่ละราคาเก้าสิบเก้าบาทก็เป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็อันเดียวนั่นแหละ อ่าเชียร์กันปรุงกันแต่งกันขึ้นมาอู้สารพัดนะแต่ผลสุดท้ายถ้ามันหมดล่ะแล้วจะว่ายังไงก็เหมือนจตุ จตุอะไรล่ะจตุจตุรามอะไรจตุคามรามปามนั่นแหละ <laughs> เอาไปมานี่เลตัวเป็นกองเบอร์หนึ่งเตือนทึกอยู่นั่นน่ะพอไปซื้อปุ๋ยก็แถมจตุคามรามปามไปเลยเห็นไหมล่ะ นั่นแหละคนเราไม่ไปติดอย่างนั้นไปติดสิ่งของที่ไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าผลสุดท้ายมันก็มีแต่จมก็จมนะลูกนะ บุญมันไม่ได้ เหมือนพวกเราทำลายศาสนาเนี่ยโอ้มันก็น่าเกลียดอยู่นะลูกนะแต่ก็ไม่ว่านะก็แล้วแต่นั้นเรื่องของใครเรื่องของมันนั่นน่ะแต่พวกเราทำไมรักษาใครจะรักษาล่ะ หน้าที่ของพระของบาสุติกาที่จะรักษาพระพุทธศาสนาร่วมกันไม่ใช่ว่ามาประพฤติปฏิบัติแล้วทำลายศาสนา นั่นมันมีแต่วิชาควักกระเป๋ามันไม่มีวิชาควักกิเลสเลยนั่น นั่นก็เห็นไหมเดี๋ยวเราไปนั่นปั๊บโอ้ เนี่ยนะหลวงพ่อน้อยเนี่ยผมจะสร้างนั้นสร้างนี้นะก็สร้างช่วยกันหน่อยนะนี่บอกเรารู้จิตลูกขาหน่อยนะนี่กำลังจะสร้างศาลาใหญ่โบสถ์ดีโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่บอกลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะนั่นเห็นไหมล่ะไม่กลับมามองเลยว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาอยู่ยังไง อืมเอาตาหลับกับตานอนกว่าที่จะได้เงินมาอืมได้เงินมาไม่กี่สตางค์ก็นั่นน่ะค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารอาหารค่าสารพัดโอ้ย นั่นน่ะเขาไม่ได้ไปเอาเงินเอาทองนี่ไปใช้จ่ายทางด้านที่บอกว่าเรื่อยๆเถอะๆนี่ใช่ไหมล่ะกลุ่มนี้ที่เป็นบาตุติกาที่เป็นกลุ่มที่ดีๆนี่เขาไม่ได้เอาเงินเอาทองไปใช้จ่ายเรื่อยๆเถอะๆนะเขาไม่ได้กินเหล้าเมาสุรานะ นั่นน่ะเขาไม่ได้กินตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กนะถ้าพูดถึงเมื่อเช้านี้ก็โอ้เมาไม่สั่งอยู่นี่นะ ควันขโมงอย่างนี้นะ โอ้ โอ้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องเอาแมสปิดแมสไว้ละไม่ได้แล้วเรานี่ต้องใส่ <laughs> โอ้แพ้นะแก่มาเป็นอย่างนั้นนะ โอ้แพ้ ควันบุหรี่ขโมงเมื่อเช้านี้นะเออเพราะงานศพเขานั่นนะ เราก็ลืมไปลืมเอาแมสไป โอ้เจเลยนะ พวกนั้นนั่งอยู่นั่นนะต้องกินเหล้ากินอะไรโอ้เละตุ้มเป๊ะแต่ว่าก็ต้องก็ไปช่วยนะ อืมเพราะว่าแกนี่ยายยายนี่แกใส่บาตรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมากับผัวแก นั่นแหละพอแกก็เสียแล้วก็จะเอาไปทิ้งเอาไปฝากวันนี้แหละ อืมเพราะว่าพอฉันเสร็จก็พากันก็ไปช่วยงานแกหน่อยนะ เออเอานั่นเอานี่เข้าไปช่วยดังที่เคยพาไปนั่นแหละ เพราะพวกนี้ต้องปิดเอานี่นะโอ้แกมาแล้วเป็นไงไม่ทราบนะจนเดินเซนะเมื่อเช้านี้มันควันขโมงเลย ก็มากี่คนล่ะสูบบุหรี่เมื่อเช้านี้นะมันก็รวมกันควันมันก็พุ่งมาที่โอ้จะตาย เดินเจเลยแล้วโอ้ กั้นใจพักหนึ่งมันก็ต้องได้เอาผ้าดึงผ้าจีวรมาปิดจมูกไว้นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันโอ้ไม่ไหวนะเธออย่างนั้นยิ่งแก่ไปก็ยิ่งหนักกับเรานี่นะมันเป็นโรคแพ้นี้นะลูกนะ นั่นแหละเป็นโรคแพ้มีหน้าเนี่ยพระแม่ครูอาจารย์จึงเขียนไว้ในวัดวาอารามนั้นนะเออห้ามสูบบุหรี่ห้าม นัดยาห้ามเอาอาหารที่มีกลิ่นที่ว่าครูบาอาจารย์ไม่พึงพอใจมาถวายเขียนไว้นะวันนั้นเราไปวัดอะไรพระแม่ครูอาจารย์นั่นน่ะที่พาเจ้านั่นไปนั่นน่ะเขาเขียนไว้ก็นึกว่าเขาเขียนไว้เรายาวเหยียดเลยนะตั้งไว้บนศาลาเลยทางขึ้นเลยเขียน เป็นอันนั้นตั้งยาวเลยนะอาหารประเภทนี้เป็นนี้แยกแยะแยกแยะเพราะว่าเพื่อธาตุขันธ์ของครูบาอาจารย์โอ้นะ นี่ได้เวลาพักพักผ่อนเวลาอะไรนี่ก็จัดเตรียมเวลาให้ถูกต้องอย่างนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็เตรียมเตรียมพร้อมกันคือจัดเวลาโน่นสามโมงนั่นค่อยมาจากเที่ยงไปแล้วอย่ามายุ่ง <laughs> สามโมงก็เข้ามาเออนั่นครูบาอาจารย์ติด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 ไว้เลยนะจะเป็นพระแก่พระหนุ่มนี่ก็ติดเป็นเวลาเวลาเวลาหมดเลยนะนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละเห็นแล้วก็กระชาทุด้วยนะก็ทำให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์แต่ของเรานี่นี่นี่ของเรานี่มันเป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่ามันเป็นครอบครัวไง ของเรานี่ถ้าเหนื่อยหน่อยเราก็หลบแล้วพาลูกหนีแล้วหลบแล้วเอางั้นดีกว่า เพราะเป็นครอบครัวเดี๋ยวก็ว่าพูดอยู่ไหมว่าจะไปกราบว่า เออมาดูแล้วมันก็เที่ยงแล้วมันก็ไม่ได้พักผ่อนมันก็จะตายเหมือนกันนะนี่เราก็แก่แล้วเออเขาออกไปข้างนอกก็พอได้พักผ่อน ไปกับรถเออนั่นน่ะเป็นอย่างนั้น นั่นน่ะ นั่นแหละพูดถึงวิชาในพระพุทธศาสนาเป็นวิชาควักกิเลสไม่ใช่วิชาควักกระเป๋าแต่ทุกวันนี้ไปต้องควักกระเป๋าก่อนละไม่มากก็น้อยละนั่นเป็นอย่างนั้นแหละนี่เทศกาลนั้นเทศกาลนี้ของหลวงปู่มั่นไม่มีนะ เออ จะเป็นควักกระเป๋าไปของลูกของหลานพิจารณากันเองด้วยเหตุด้วยผล จะไม่มีที่ว่าครูบาอาจารย์เป็นผู้นำให้วิชาควักกระเป๋า นั่นเขาฝ่ายครูบาตุกปฏิกาก็พร้อมพร้อมพร้อมหมดของเขานี่พวกเราช่วยกันนะเอาอย่างนี้นี่พวกเราพอมีไหมเขาจะคุยกันเรื่องข้างนอกไม่ได้เกี่ยวกับพระเลย เนี่ยเรื่องของเรื่องมันนั่นแหละจริงไม่มีวิชาควักกระเป๋าจะออกจากปากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเลย กุฏิหลังนั่นที่หนองผือนาในนั่นน่ะ ไม่ใช่วิชาควักกระเป๋านะลูกนะ นั่นเป็นวิชา แห่งบุญแห่งกุศลออกจากใจของอุบาสกอุบาสิกาสมภูมิบริบูรณ์เต็มภูมิเลยนะ นั่นแหละอยากได้บุญหลวงปู่มั่นจะทำยังไง นั่นแหละ กุฏิท่านธรรมะสอนเอ้ยแต่ว่าตั้งแต่ก่อนก็ท่านพักอยู่ศาลาหลังนี้หลังเก่านั่นไงที่ลูกเห็นไหมหลังที่เราขึ้นไปกราบนั่นแหละนั่นแหละหลังนั้นห้องทางด้านนั้นห้องหลวงปู่มั่นนะ นั่นข้างหนึ่งนี่เป็นศาลาข้างหนึ่งนี่ก็เอาเป็นทำเป็นห้องนะหลวงปู่มั่นจะอยู่ง่ายนะแต่เป็นศาลาแล้วก็จะอยู่นั่นอยู่ข้างศาลาแล้วก็ทางจงกรมก็ตรงนั้นตรงนั้นก็จะอยู่ตลอดตลอดหลวงปู่มั่นเนี่ย จะตลอดตลอดบางทีก็เป็นไอ้ทางตรงกลมติดกับศาลานั่นแหละแต่เป็นปกติเลยนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเรานี่นะ ก็พูดถึงวิชาควักกิเลสเนี่ยไม่ใช่วิชาควักกระเป๋าไง นั่น นั่นก็เป็นกุฏิหลังนั้นนะที่เราสืบสืบทราบดูนะคอยถามดูพ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟังนี่ว่าจะการประชุมกันในหมู่บ้านนะจะทำยังไงคนนี้ก็เลื่อยไม้ช่วยกันคนละไม้คนละมือนั่นน่ะ กุฏิหลังนั้นน่ะ นั่นเดี๋ยวนี้เป็น เขาเป็นมรดกโลกแล้วนะกุฏิหลังนั้นของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่น โอ้ว่า ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นั่นเวลาที่เอาเสาเอาอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมพร้อมเตรียมไม้เลื่อยไม้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วค่อยมากราบหลวงปู่มั่น ว่าพวกลูกพวกหลานมีไม้คนละชิ้นคนละนี่คนละนี่เพื่อต้องการทำกุฏิถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ขอองค์แขวงพ่อแม่ครูอาจารย์ทรงอนุญาตเถิดเพราะไม้พร้อมแล้ว นั่น ไม่มีวิชาควักกระเป๋าจากปากหลวงปู่มั่นนะ ตะปุ่มตะปูพร้อมเสร็จอืมเดี๋ยวถามพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าจะทำแบบไหนแบบไหนแค่นั้นนั่นหลวงปู่มั่นก็เออเอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะเขาบอกก็ประชุมสงฆ์ก็ ให้จัดระเบียบอะไรเรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็เลยนี่ถ้าจะพูดถึงว่าเป็นกุฏิหลังแรกที่หลวงปู่มั่นตอกตะปูด้วยนะ ว่างั้นนะแล้วก็เอา ตรงที่ไอ้เป็นไม้ไม้ที่มุงนั่นเอาที่ทำอย่าให้มันเป็นเหลี่ยมว่าทำให้มันเป็นกลมๆเหมือนลูกไข่ว่าที่ตรงหัวมันมันจะงามว่า หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นนั่นแหละเห็นไหมล่ะวิชาควักกระเป๋าไม่มีนะลูกนะมีแต่วิชาควักกิเลสในการสอน อุบาสกอุบาสิกานี่ท่านก็ไม่ค่อยสอนเท่าไหร่นะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่จะสอนนี่จะสอนแต่พระเรานี่แหละเอาจริงๆนะเข้มงวดกวดขันแม้แต่หลวงปู่คำพองจิตโสนี่หลวงนาเรานี่เทศเสมอเทศเสมอเทศตลอดเลยนะเพราะเขาเรียกว่าอะไรล่ะความเคารพเทิดทูนบูชาเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสละตายได้คือตายแทนกันได้ไม่เหมือนพระในสมัยปัจจุบันนะลูกนะมันคนละโลกคนละเรื่องนี่คนละจักรวาลเลยจะหาพระสุปฏิปันโนพร้อมเสร็จด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลจะไปหาที่ไหน ศิษย์สายหลวงปู่มั่นผู้ที่จะเอาวิชาควักกิเลสเปรตผีออกจากกายวาจาใจแทบจะไม่มีมีแต่วิชาควักกระเป๋า เล่ไปโน่นแล้วก็อ้าวเจดีย์ยังไม่เสร็จนะศาลายังไม่เสร็จนะโน่นนี่ยังไม่เสร็จนะสารพัดกราบขอกมาพ่อครูอาจารย์ด้วยนะไม่ได้ประมาทจาบจ้วงพ่อครูอาจารย์ทุกรูปยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมแต่พูดถึงวิชาควักกระเป๋าในหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไม่มี มีแต่วิชาควักกิเลสเท่านั้นก็เลยพูดให้ฟังเพราะนี่เทศกาลใกล้จะภาวนาออกพรรษาเหลืออีกหนึ่งวันก็คือวันพรุ่งนี้ วันนี้ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด วันพรุ่งนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนั่นแล้วก็แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดก็การกฐินแล้วนั่นก็เตรียมพร้อมกันวัดนั้นวัดนี้ก็มีวิชาควักกระเป๋าเกิดแล้ว นั่นเออเอานี่นะครูบาอาจารย์จะสร้างนั้นสร้างนี้กฐินปีนี้ให้หลายล้านหน่อยนะเออเพราะว่านี่จะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างวิหารช่วยกันนะเออก็สาธุก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายนะแต่เพียงพูดให้ฟังวิชาธรรมนะ นั่นวิชาของพระพุทธศาสนาเป็นวิชาประหัตประหารกิเลสควักกิเลสไม่ใช่วิชาควักกระเป๋า มีในพระ มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ว่าพระพุทธเจ้าเอ่ยปาก ให้อุบาสกอุบาสิกาควักกระเป๋า มันไม่มีคณะสงฆ์สาวกก็ไม่มี นั่นวิชาควักกระเป๋าไม่มีนะในพระพุทธศาสนานี่แต่ทุกวันนี้มีแต่วิชาควักกระเป๋าวิชาควักกิเลสออกจากกายวาจาใจไม่มีเลยนี่พูดให้ฟังนะนั้นการให้ทำเป็นทานจึงชนะการให้ทั้งปวง นานๆทีนี่ เรื่องธรรมเรื่องวินัยของพ่อแม่ครูอาจารย์ก็จะได้เผยออกมาจากปากของพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เราก็รักษาไว้เพื่อประกาศซึ่งคุณธรรมอันวิเศษในพระพุทธศาสนา เป็นวิชาควักกิเลสออกจากกายวาจาใจ